Hello แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ อี พี เก้าจุดหนึ่ง นะคะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ครึ่งหลังของมกรานี้ เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณกรกฎกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎานะ คุณกรกฎนะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกรกฎกัน โอ้โอ ใบแรกคุณได้ Ace of Wands Ace of Swords Eight of Swords แปดดาบ Death โอ้โอ Ten of Wands เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ relationship ของคุณกรกฎเอ่ย เช็คต่อ อยากรู้ ใบแรกคุณได้ Judgment อืม ใบที่สอง Queen of Wands ใบที่สามคุณได้ Knight of Wands มันมีได้หลายเคสนะคะ กรณีแรกคือว่า คุณกรกฎอาจจะมุ่งมั่นไปกับเรื่องของอนาคต เรื่องของการสร้างครอบครัว เรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เลยมีปัญหากับ relation เพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาให้ อาจจะเป็นลักษณะของอีกคนนึงมีลักษณะแบบ คือเรียกได้ว่างี่เง่าอะนะ ออกสไตล์เด็กๆหน่อย ออกแบบว่า เอ๊ะ ทำไมถึงได้แบบไม่ให้ความสำคัญกับเขา หรืออาจจะเป็นในลักษณะของที่ว่าคุณอยู่ใน relation ที่จับโป๊ะได้นะคะ แล้วมีการบล็อกกันมาก่อนหน้านี้นะ เนื่องจากว่าคุณทำดีที่สุดไปแล้ว นี่คืออีกพลังงานเลยนะ คุณทำดีที่สุดไปแล้ว แต่เขาก็ยังไปแอบมีกิ๊กไปแอบทัดดอกซ่อนกลิ่นนะคะ ไปทำอะไรที่เป็นพลังงานของอาถรรพ์หมายเลขสาม เพราะว่าแม่มดได้สรุปมานะ เป็น Three of Pentacles ไม่น่าอาถรรพ์หมายเลขสามนะคุณ Four of Wands มันมีข้างใดข้างหนึ่งมีคนหนึ่งเข้ามา Ace of Wands อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกัน เป็นกิ๊กในที่ทำงาน หรือเจอกันเพราะงานนะคะ มีเหตุให้ได้ต้องเจอกันนะคะ แล้วก็ทำให้มีมากกว่าคนสองคนนะคะ มันเลยทำให้คุณกรกฎค่อนข้างที่จะลำพังก็อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่แล้ว แล้วพอไปเจอเรื่องอย่างเงี้ย มันทำให้คุณกรกฎมีความรู้สึกว่า ฉันคงจะต้องเลือกที่จะไปเน้นเรื่องของงานและเงินเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าคงเอาหลักเอาเกณฑ์อะไรจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ จากคนที่คุณมี relationship อยู่คนนี้ไม่ได้ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างที่จะไม่ปรับปรุงตัว แล้วก็เป็นพลังงานของความไม่รับผิดชอบ เป็นพลังงานของความเป็นเด็ก เป็นพลังงานของอะไรที่ไม่ สามารถไว้ใจอีกต่อไปได้ แม่มดจะเช็คด้วยไพ่แม่มดSARAHว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณกรกฎในครึ่งหลัง มีการเจรจาแน่นอนนะ มีการเจรจาแน่นอนนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณคบกันมานานเนี่ย มันอาจจะต้องมีการเจรจาเนื่องจากว่า ความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาใหม่อะมันยังเป็นอะไรที่แบบ มันยังไม่ได้ลึกซึ้งขนาดที่ว่าจะ เอ่อสามารถที่จะ เปลี่ยน เลยแต่ ยังไงก็คนของคุณยังคงเลือกที่จะกลับมาเจรจากับคุณกรกฎนะคะ เพื่อที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ทีนี้ว่าเขาจะสามารถทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า แค่นั้นเอง เนื่องจากว่าคุณกรกฎก็คงเจ็บมาเยอะ ซึ่งพลังงานดูเหมือนกับว่าจะไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดได้เหมือนเดิมนะคะ คือบอกว่าจะไม่ทำอีกจะไม่ทำอีกแต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่สามารถเลิกนิสัย เจ้าชู้ได้ว่าง่ายๆนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคุณกรกฎนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะคะ คุณกรกฎยังไงก็สู้ๆนะ แม่มดส่งกำลังใจให้ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ศีลถ้าไม่เสมอเราจะเป็นคู่กันไม่ได้ ถ้อยคำเราจะเป็นถ้อยคำชั่วสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พูดอะไรไปมันจะไม่เข้าหูกันหมดอะนะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เคลียร์กันไม่ลงตัวอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ใน Page แม่มดSARAHขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆสำหรับคนที่มาปรึกษาแม่มดเป็นการส่วนตัวแล้วรีวิวให้แม่มดดีจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับ subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ คุณกรกฎไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเรื่องงานของคุณนะคะ มันเป็น The Star นะ คุณไม่ได้กำลังจะเป็นเป็นนักร้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องงานของคุณมีอะไรดีๆรออยู่ มีอะไรดีๆรออยู่ อย่าให้คนที่ไม่ใช่มาขวางประตูคุณกรกฎก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เราเจอกันที่ อี พี สิบนะคุณกรกฎนะคะ สู้ๆนะคุณกรกฎ